จากกรณีที่สื่อกัมพูชารายงานว่าฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้ประณามศาสตราจารย์กิติคุณวิทิตมันตราภรณ์ผู้รายงานพิเศษคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ฐานไม่รายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาไม่ได้กล่าวถึงทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่ถูกกองทัพไทยควบคุมตัวหลังจากการหยุดยิง ศาสตราจารย์กิติคุณวิทิตมันตราภรณ์เป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้รายงานพิเศษว่าด้วยสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในกัมพูชาโดย ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คแมร์ไทมส์ระบุว่าที่ผ่านมาอาจารย์วิทิตวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในกัมพูชาเช่นรายงานเมื่อปีที่แล้วซึ่งกล่าวถึงประเด็นสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่พลเมือง และการเมืองที่ถูกจำกัดว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญเขากล่าวว่าประเด็นนี้ส่งผลกระทบต่อทั้งระบบการเลือกตั้งและสิทธิสตรีทุกด้านนอกจากนี้อาจารย์วิทิตยังโจมตีกัมพูชาในประเด็นอื่นๆอีกมากมายเช่นหลุมพรางของกฎหมายที่ไม่จำเป็นซึ่งให้อำนาจมากเกินไปแก่เจ้าหน้าที่ในการกำจัดสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ผู้รายงานพิเศษถูกกัมพูชาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้กล่าวถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เห็นได้ชัดโดยทหารไทยต่อพลเรือนชาวกัมพูชา ต่อมา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อาจารย์วิทิตได้ออกแถลงการผ่านสำนักงานข้าหลวงใหญ่ โอ เอช ซี เอช อาร์ ได้แสดงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อสันติภาพและมาตรการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกัมพูชาและไทย อาจารย์ระบุว่ามาตรการสร้างความเชื่อมั่นใดๆที่ช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างประเทศต่างๆสมควรได้รับการสนับสนุนจากเราพลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนควรได้รับการช่วยเหลือตามมาตรฐานสิทธิมนุษยชนทีนี้อาจารย์วิทิตได้เรียกร้องให้มีการใช้มาตรการเพื่อควบคุมข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนให้มากที่สุดก็ยังกล่าวถึงการมีอยู่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนและหน่วยงานอื่นๆที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้อาจารย์วิทิตยังได้แสดงการสนับสนุนปฏิญญาร่วมระหว่างไทยกัมพูชาณกรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อเดือนตุลาคมโดยยืนยันการหยุดยิงก่อนหน้านี้และให้คำมั่นสัญญาในหลากหลายประเด็นรวมถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่คุ้มครองพลเรือนและเชลยศึก ผู้แทนรายงานพิเศษยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนสันติภาพประชาธิปไตยและการพัฒนาที่ยั่งยืนในกัมพูชาและย้ำถึงความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ขณะที่ปราชญ์สามสีได้โพสต์วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจว่าฮุนเซนหยาบ UN ไม่ใช่พ่อ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนลากยาวเข้าธันวาคมนี้ต้องบอกเลยว่ามีประเด็นใหญ่ที่ใครติดตามชายแดนไทยกัมพูชาควรรู้เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องปะทะหรือข่าวลือในโซเชียลแล้วแต่กลายเป็นเรื่องทางการทูตระดับสหประชาชาติที่เริ่มสั่นแรงอย่างที่ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนักในอาเซียนจุดเริ่มต้นก็มาจากฮุนเซนนี่แหละที่ออกมาพูดแรงใส่ผู้รายงานพิเศษของ UN ซึ่งเป็นคนไทยว่าทำงานสองมาตรฐานไม่ยอมรายงานสิ่งที่เขมรอ้างว่าไทยทำกับชาวกัมพูชา ฮุนเซนบอกตรงๆว่าอาจารย์วิทิตเพิกเฉยต่อกรณีทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่เขมรอ้างว่าถูกควบคุมตัวหลังการปะทะและยังไม่มีรายงานกรณีคนกัมพูชาหรือแรงงานที่เขาอ้างว่าโดนทหารไทยทำร้าย ทั้งที่ทั้งหมดนี้ฝั่งไทยเคยชี้ชัดไปแล้วว่าเป็นข่าวบิดเบือนที่ถูกขยายโดยเพจ ไอ โอ ข้ามพรมแดน และที่น่าจับตาคือไม่ใช่แค่ฮุนเซนคนเดียวแต่สื่ออย่างคแมร์ไทมส์ไปจนถึงนักวิชาการสายรัฐบาลอย่างกินเพียต่างก็พูดตรงกันว่าผู้รายงานพิเศษของ UN มีอคติรายงานเฉพาะเรื่องแง่ลบของรัฐบาลเขมรแต่ไม่รายงานสิ่งที่ทำให้ไทยเสียหายพูดง่ายๆคือกำลังปั่นภาพว่า UN เข้าข้างไทยโดยอัตโนมัติ พอฮุนเซนปูทางเสร็จวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนคณะผู้แทนกัมพูชาประจำสหประชาชาติในเจนีวาก็ออกแถลงการทันทีไล่เหตุผลยาวว่าแถลงการของผู้รายงานพิเศษไม่สะท้อนความเสี่ยงของพลเรือนเขมรไม่พูดถึงผลการปะทะด้วยอาวุธและคล้ายจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่กัมพูชาส่งเรื่องไปก่อนหน้า ถ้ามองผิวเผินมันเหมือนเป็นการโวยวายธรรมดาแต่ถ้ามองเกมจริงๆนี่คือการดูถูกกลไกของสหประชาชาติทั้งระบบ แบบเต็มปากเต็มคำเพราะกัมพูชากำลังบอกว่ากระบวนการคัดเลือกและการทำงานของ UN เป็นกลางไม่ได้และลำเอียงเข้าข้างไทย มันคือการยิงใส่ UN ตรงๆเลยว่าทั้งโครงสร้างของ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี และมาตรฐาน เอช อาร์ ใช้ไม่ได้เพราะเลือกคนไทยไปเป็นผู้รายงานพิเศษจนเกิดความลำเอียงทั้งที่ความจริงกลไกของ UN ตั้งต้นมาด้วยข้อกำหนดความเป็นกลางแบบเข้มข้นที่สุดในโลกอยู่แล้ว เถียง UN ว่าลำเอียงโดยไม่มีหลักฐานแต่ตัวเองกลับเป็นฝ่ายผลิตข่าวเท็จมากที่สุดในภูมิภาค นี่คือปรากฏการณ์ที่น่าแปลกใจที่สุดอย่างหนึ่งของปีนี้จริงๆพอเรามาดูทีละเคสก็ยิ่งเห็นชัดว่าข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชามันล้มเองตั้งแต่ยังไม่ตั้งหลักอย่างเรื่องแก๊สพิษที่ ไอ โอ ฝั่งเขมรพยายามปั่นว่าไทยใช้สารเคมีต้องห้ามซึ่งดูเหมือนว่าจะพยายามกลบเรื่องตัวเองที่ยังมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลฝังอยู่เต็มชายแดน เรื่องแก๊สพิษนี่สำคัญมากเพราะถ้าไทยใช้จริงมันก็คือการทำผิดอนุสัญญาระดับโลกเลย ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีซึ่งห้ามใช้ออกแบบผลิตเก็บสะสมหรือถ่ายโอนอาวุธเคมีทุกรูปแบบรวมถึงแก๊สพิษในสนามรบด้วย ฝ่ายไทยก็เชิญ เอ โอ ที Observer ซึ่งเป็นบุคคลที่สาม ระดับสากลเข้าไปตรวจพื้นที่ ไม่มีสารตกค้างใดๆ ไม่เข้าข่ายอาวุธเคมี ไม่เข้าข่ายสนธิสัญญานานาชาติใดๆทั้งสิ้น ข้อกล่าวหานี้จึงเงียบหายไปแบบไร้ร่องรอย พอไม่มีหลักฐานก็ไม่มีใครในโลกเอาด้วย มาดูอีกเรื่องทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง คดีล่าสุดที่แรงงานจีนเทา ซึ่งหนีกลุ่มสแกมเมอร์ในกัมพูชาข้ามแดนเข้ามาฝั่งไทย แล้วเหยียบระเบิดจนขาขาด นี่ไม่ใช่พื้นที่ไทยวางระเบิด แต่เป็นเขตที่กัมพูชาวาง พี เอ็ม เอ็น สอง เองทั้งนั้น คนจีนเทาที่หนีแก๊งสแกมเมอร์มาพึ่งพาไทย ไทยช่วยเต็มที่ทั้งกู้ชีพรักษานำส่งตมทุกขั้นตอนถูกต้อง แต่ฝั่งเขมรกลับโทษไทยทันที เหมือนเป็นความผิดของฝ่ายเดียว ทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตทุ่นระเบิดของเขมรเอง และกลุ่มจีนเทาก็มาจากธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาโดยตรง จะโทษใครก็ควรดูตัวเองก่อนว่าอะไรคือสาเหตุ แต่กัมพูชากลับเลือกโทษทุกประเทศบนแผนที่ยกเว้นตัวเองคนเดียว เมื่อดูบริบททั้งหมด ข้อกล่าวหาแก๊สพิษที่ไร้หลักฐาน การโยนความผิดเรื่องทุ่นระเบิดให้ไทย และการกล่าวหาว่า UN ลำเลียงเข้าข้างไทย จนถึงขั้นดูถูกกระบวนการคัดเลือกผู้รายงานพิเศษของ UN มันชัดเจนมากว่าฝั่งกัมพูชากำลังสร้างเรื่องเล่าเพื่อบิดทิศทางความจริงในการเมืองภายในประเทศ และโยนการโจมตีออกนอกตัวเองทั้งหมด ดังนั้นคำถามในตอนท้ายที่ผมอยากจะให้ลองคิดคือ ถ้าฝ่ายเขมรมั่นใจว่าตัวเองถูกจริง ทำไมทุกข้อกล่าวหาจึงไม่มีหลักฐานรองรับเลยสักเรื่องเดียว อันนี้แหละคือประเด็นใหญ่ที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าว แต่เป็นสัญญาณการเมืองระหว่างประเทศที่เราต้องจับตาในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้จริงๆ